นี้ก็จะเป็นพูลวิลล่านะครับ ก็หลังนี้จะเป็นหลังใหญ่ที่สุดครับ แล้วก็จะมีด้วยกันอีก3หลังที่เป็นสไตล์วิกตอเรียนนะครับที่เคยเห็นก่อนหน้านี้ฮะเดี๋ยวจะไปทำอีก3หลังให้ดูครับวันนี้แม่บ้านเคลียร์ให้ทั้งหมดครับ ก็ให้ดูหลังใหญ่ก่อนครับวันนี้ สีเขียวพาสเทลครับแล้วก็ ไปดูครัวกันครับเดี๋ยวพาไปดูครัวแยกข้างนอกครับด้านข้างก็จะมีครัวแยกออกมานะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นครัว ห้องทานอาหารครับแยกออกมาจากตัวบ้านนะครับต่างหากสำหรับพื้นที่บ้านหลังเขียวนี้นะครับ ก็จะมีโต๊ะทานอาหารครับแล้วก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์สำหรับทำครัวนะครับอุปกรณ์ ตู้เย็นมีให้พร้อมครับ แล้วก็ห้องน้ำครับพามาดูห้องน้ำก็จะคล้ายๆกับห้องน้ำภายในตัวบ้านครับมีตู้อาบน้ำมี อ่างล้างหน้านะครับแล้วก็จะมีสุขภัณฑ์ครับอันนี้ก็เป็นส่วนของน้ำที่อยู่ในส่วนของครัวที่แยกออกมาข้างนอกครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำรีวิว อีก3หลังที่เหลือครับ